วัสดียามเย็นครับพี่น้อง สวัสดีเย็นวันที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับ เย็นวันนี้ผมจะมา โชว์วิธีการผสมยาพ่นยุงนะครับ ยาพ่นยุงให้กับพี่น้อง FC ที่ติดตามว่า ผสมยาพ่นยุงใช้อะไรบ้าง ยาที่พ่นยุงตามมุ้งตามอะไรเนี่ยครับ ผมก็จะใช้ยากำจัดแมลงนะครับ ผมจะใช้ยากำจัดแมลง 20 ซีซีครับพี่น้องก็ใช้สลิงเก่าๆเนาะ สลิงเก่าๆเนี่ยเราก็เอามาใช้งานได้ครับไม่ต้อง ใช้แต่ตัวสลิง ตัวเมียเนาะปลอกสลิง ตัวผู้ไม่ต้องมาใช้ ก็ตวงยาไปครับ เนี่ยครับ 20 ซีซี เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานนี้100 ซีซีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสลิงพี่น้อง สลิงเล็กอันนั้น เล็กไปครับ ใช้สลิง50 ซีซีเลยครับ ถึง50 ซีซี ตวง2ครั้งครับพี่น้องครับตวง2ครั้ง นี่ครับ ตัวน้ำยาล้างจานนี่มันก็จะทำให้ ตัวยากำจัดแมลงอะครับ มันจะเกาะติดกับมุ้งดีครับ จะทำให้เกาะติดกับมุ้งดี นะแล้วตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำมันดีเซลครับ น้ำมันดีเซล เราก็จะใช้100 ซีซีเหมือนกันครับ นี่ครับ100 ซีซี ครับ นี่ครับพี่น้อง100 ซีซีครับ มันก็จะเป็นการ ทำให้ กลิ่นนะจะช่วยด้านกลิ่น เวลาเราพ่นไปเนี่ยครับ มันกลิ่นมันจะไปเกาะมุ้ง นะครับ กลิ่นมันจะไปเกาะมุ้งอย่างดีเลยครับ มันจะทำให้น้ำยา ทั้งน้ำยากำจัดแมลงทั้งกับ ตัว น้ำยาล้างจานนะครับ โอ้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเลยและน้ำมันโซล่ามันก็ แมลงมันก็ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันโซล่าอยู่แล้ว นี่เป็นการกำจัดยุงนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำเต็มถังครับของผมน้ำ18 ลิตรนะครับ น้ำ18 ลิตร สูตรนี้สามารถใช้พ่นตัวควายได้นะครับพ่นใส่ตัวสัตว์ได้เลยครับพ่นสัตว์ตัววัวตัวควายพ่นแข้งพ่นขาได้ นะครับ สวัสดีครับ